ครับก็
เรียกว่า ambassador เลย
ก็รู้สึกว่า
ก็ ดีใจครับจริงๆดีใจมากๆเพราะว่า พวกเราเนี่ยก็รู้กันมาอยู่แล้วว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพที่เราเคยเป็น stream บ้างเล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพอได้แบบก้าวมาอยู่ในจุดที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นทำอะไรที่แบบให้มันมีความสำคัญมากขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่จุดนี้ มีอะไรพูดไหม
คือสำหรับพลอยชมพูรู้สึกดีใจที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าในวงการอีสปอร์ตโดยรวมเพราะว่าจริงๆมันเป็นวงการที่กำลังเฟื่องฟูและเติบโตมากๆแล้วก็พอได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ๆให้กับเด็กรุ่นใหม่
รู้สึกดีใจแทนเด็กรุ่นใหม่ๆมากๆที่เขาเรียกว่า รัฐบาลเนี่ยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเพราะว่าจริงๆในวงการอีสปอร์ตอย่างเงี้ยในประเทศไทยเราอ่ะเขาเรียกว่ามันกำลังเติบโต
ใช่
บวกกับที่ว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายมากขึ้นด้วยพอมันประจวบเหมาะรวมกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่าทางประเทศไทยเราอ่ะสามารถที่จะผลิตนักกีฬาอีสปอร์ตรวมถึงเบื้องหลังผู้จัดการทีมเป็นสตรีมมิ่งเป็นนักพากย์ได้ง่ายมากขึ้นด้วยรู้สึกว่ามันเป็นสายอาชีพใหม่ที่ดีมากๆสำหรับประเทศเรา
แล้วด้วยเราค่ะ ของการ เรา การแบบจะดึงจะเชิญชวนแบบเด็กรุ่นใหม่ให้เข้าร่วมกับโครงการ
ที่ดึงดูดที่ดึงดูด
เอาจริงๆเอาจริงๆมันเป็นวงการคือมันเป็นสิ่งที่ เราไม่จำเป็นต้องดึงดูดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ว่าจะวัยไหนหรือว่าเพศไหนคือชอบดูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสเป็น ambassador ของ depa เนี่ยก็ถือว่าเราช่วยให้คนได้รับรู้มากขึ้นว่าตอนนี้รัฐบาลก็ support ในเรื่องนี้แล้วให้ คนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าทำงานด้านนี้สามารถที่จะเข้าวงการนี้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหนูคิดว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าการที่เราจะมาอยู่ในแวดวงนี้มันต้องทำยังไงซึ่งพอมันมีดีป้าขึ้นมาเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นโอกาสที่เราจะเข้ามาในจุดนี้ได้ง่ายขึ้น
ไม่แน่อาจจะเห็นพวกเราทั้งสามคนอาจจะได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตก็ได้
นะจริงๆแต่ว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่เหมือนเขาเรียกว่าการเชิญชวนแล้วกันหรือว่าทำให้เด็กๆรู้เนี่ยคือส่วนตัวผมเนี่ยก็ stream อยู่แล้วก็เล่นเกมแต่ว่าก็จะไม่ได้เล่นเก่งหรอกแต่ผมก็เน้นเอาความฮาเข้าสู้ เพราะเคยเห็นเด็กหรือว่า คนดูที่ไม่รู้จักผมอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขามาดูเขาบอกว่าเอ้ยตลกดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็นี่ก็น่าจะเป็นอย่างหนึ่งในการเชิญชวนคนคนหนึ่ง ที่ได้เข้ามาในแวดวงอีสปอร์ต
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งทั้งสามคนเนี่ยได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแบบอาชีพเลยอ่ะ คิดว่าจุดเด่นของแต่ละคนน่ะคืออะไรของแต่ละ
ผมขอโค้ชได้ไหม
ไม่เป็นนักกีฬาเป็นโค้ชเหรอ
เป็นโค้ชเลยเหรอ
เป็นไม่อยากเป็นนักกีฬาแล้วเหนื่อย
ถ้าพี่เป็นโค้ชเนี่ยผมขอเป็นนักกีฬาแล้วกัน
อยากเป็นสายไหนสายไหน
เพราะว่า คือจริงๆอะส่วนตัวผมเล่นเกมพวกแนว FPS ครับพวกแบบเกมยิงอย่าง PUBG CS CSGO อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ชอบในแนวนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเล่นในแนวนี้มาตลอดถ้ามีโอกาสเล่นก็อยากจะลองแข่งเกม
อืม นี่ให้ถามนี่ไม่กล้าลงแข่งเพราะว่า skill อาจจะไม่ถึงแต่ว่าคือถ้ามีโอกาสได้อะอย่างน้อยก็ เล่นแข่งกับนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพจริงๆก็แค่นั้นก็บุญแล้วค่ะ
ขอให้ไม่แพ้ ขอให้ไม่แพ้ก็พอ
จริงๆแล้วจุดแข็งของเราอ่ะ เราคืออะไรที่สู้เขาได้
ผมว่าน่าจะเป็นความตลกนี่แหละฮะความตลกโปกฮาของพวกเรานี่แหละครับ pro player น่าจะแบบ เขาทำอะไรของเขา
เรามาเหนือ
มาเหนือเลยแบบ เอาสมมติว่ามีเกมเกมนึงเอาตัวตำแหน่งหนึ่งไปเล่นอีกตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่นให้เขามอง
ไม่ได้เขามอง
สับแผนสับแผนสับแผน
น่าจะเป็นไอ้อย่างเงี้ยที่สู้ได้
หลอกล่อ
หลอกล่อหลอกล่อ
อย่างพอถึงค่ะ
ของหนูว่าคงจะใช้ความเด๋อค่ะด้วยความที่แบบเราอาจจะไม่ได้ชำนาญมากแต่ว่า เราด้วยความที่เราไม่มีเทคนิคอะถ้าเราเล่นแข่งกับคนที่เขามืออาชีพแล้วเขาอาจจะงงวิธีการเล่นของเรา
คุณจะเดินไม่ได้นะถ้าคนเหนือส่งเข้าดีป้าสปอร์ต
อ๋อ
ส่งเข้าเลยนะครับ
เอาไป train ก่อน
เอาไป train เลยนะ
เอาไป train ก่อน
เอาไป train เลยนะฮะ
แล้วเราล่ะ
ผมเน้นเป็นพวกแบบ skin ครับเน้น
skin สวยเข้าสู้
เน้น
skin แบบอะไรเรียกว่าอะไร
เน้นเติม
เติมเยอะเติมเยอะ
เติมใช่ครับใช่
top ในเกมเข้าสู้
เน้นเติมเป็นหลักครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฝากเรื่องนี้ไปแล้วเนาะแล้วฝากผลงานของแต่ละคนด้วยกว่า ตอนนี้มีอะไรอัปเดต
ก็ตอนนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าฟ้าผ่าค่ะซึ่งก็เป็นเพลงที่นอกจากแต่งเองก็กำกับ MV เองแล้วก็ตัดต่อเองด้วยค่ะก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ปีหน้าก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆจะมีอัลบั้มด้วยค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
สองคนค่ะ
ครับสำหรับพวกเรานะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็จะมีซีรีส์เรื่องแจ้งโจ๊กเกอร์นะครับที่กำลัง on อยู่ซึ่งพวกเราก็ แสดงในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ น่าจะไม่เกินปีหน้าจะมีอีกเรื่องหนึ่ง ชื่อว่าฮอลลีวูด29เหมือนกันนะครับที่กำลังจะสร้างครับผมก็อยากฝากติดตามด้วยครับ
ท้ายแล้วให้ฝากโครงการนี้หน่อย
ครับก็ขอฝากโครงการนะครับ depa ESPORTS ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นโครงการที่รัฐบาลเอกชนเนี่ยเขาเรียกว่าร่วมมือกันเนาะใช่ครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่จะคอยส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ เสริมพัฒนาเขาเรียกว่าทักษะของทุกคนเนี่ยให้ไปสู่ในวงการ e-sport นะครับยังไงก็ ใครที่มีความฝันนะครับ ไม่ว่าจะอยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีม เป็นนักพากย์สตรีมเมอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับวงการอีสปอร์ตก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาเข้าร่วมโครงการ depa ESPORTS นะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆให้กับนักกีฬารุ่นใหม่นะคะ เด็กรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องของการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเบื้องหลังก็ตามนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนมาลองศึกษาเรื่องโครงการนี้ดู
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่หลงใหลนะครับ วงการ e-sport ของพวกเรานะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่โครงการ depa ESPORTS นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยต้องเติบโตอย่างแน่นอน แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สายอาชีพ e-sport อย่างเดียวที่จะเข้ามาได้ ทุกคนสามารถเข้ามาได้และสามารถออกไป แล้วก็ส่งอะไรใหม่ๆได้เสมอ
ครับ
โต๊ะไปโต๊ะ
ขอบคุณมากครับ